สวัสดีจ้า วันนี้น้องหมูจะมาทำเมนูไก่พันเห็ดเข็มทองย่างเนย วัตถุดิบหลักของเราก็คืออกไก่จ้า แล่เนื้ออกไก่เป็นชิ้นๆ แล้วใช้ค้อนทุบอกไก่ให้แบนลงเล็กน้อยจ้า ปรุงรสด้วยเกลือป่นจ้ะ พริกไทยป่น มาม้วนโรลอกไก่จ้า วางเห็ดเข็มทอง หน่อไม้ฝรั่ง แครอทหั่นแท่ง แล้วม้วนให้แน่นจ้า ไก่พันเห็ดเข็มทองก็ห่อเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราเอาไปย่างกับเนยจ้า ใส่เนยจืดลงไปในกระทะจ้ะ คีบเห็ดเข็มทองลงไปย่างให้สุกเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า ไก่พันเห็ดเข็มทองย่างเนย